เตรียมแต่งนางเอกดัง พระเอกช่อง7อยากมีลูก2 คน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนดัง และความรักที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตของช่อง7เลยทีเดียว และสำหรับในเรื่องความรักก็ไม่ธรรมดา เพราะพระเอกหนุ่มคนนี้นั้นคบหาดูใจกับนางเอกร่วมช่องมานานกว่า 7 ปีแล้ว และล่าสุดโหนได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับข่าวดีที่ใกล้ๆนี้ว่า เรื่องการแต่งงานตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่ เราคุยกันแค่2 คน คิดไว้ว่าอยากมีข่าวดีปี 2 ปี อยากมีครอบครัวแล้ว ส่วนเรื่องการมีลูกเราก็คุยกันมาได้ 6-7 ปีแล้ว เราก็โตแล้วและหน้าที่การงานมั่นคง อยากมีลูกสัก2 คน อยากเป็นครอบครัวมากขึ้น แพลนแต่งงานยังไม่มี แต่เราพร้อมมากๆ ต้องรอเซอร์ไพรส์ แต่เราคุยกับเจด้าแล้วว่าจะต้องคุยกับผู้ใหญ่ให้ถูกต้อง เอาเป็นว่าหากมีความคืบหน้าข่าวดีงานวิวาห์เราจะนำมารายงานให้ทราบกันนะคะ หนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือหนุ่มโหนธนากร และสาวเจด้าสรัญญานั่นเองจ้า ทั้งคู่น่ารักและเหมาะสมกันมากๆเลย